นะครับ ต่อไปเรา ขออนุญาตดู เอกสารนะครับการ ผิดพลาดนะครับ เรามาดูข้อที่ ระหว่างผลของการทำบาปทำอกุศลนะครับ นะ ทำบาปทำอกุศลในข้อมุสาวาท นะจะให้ผลยังไงนะครับผลของการมุสาวาทที่ครบกรรมบทเนี่ยจะนำไปสู่ปฏิสนธิในอบายภูมินะครับ นะและก็ ให้ผลในประวัติการนะครับ นะถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วนะหลังจากที่ไปตกอบายภูมิแล้วนะถ้าได้ไปเกิด คือมีบุญได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมี ผลที่ติดตามมาเรียกว่าให้ผลหลังประวัติการนะครับ ข้อหนึ่งท่านบอกว่าเป็นคนที่พูดไม่ชัด นะเป็นคนที่พูดไม่ชัด นะข้อสองก็คือ นะฟัน ไม่เป็นระเบียบ นะคนที่ชอบโกหกนะ สังเกตดู ฟันไม่เป็นระเบียบ <laughs> นะ ใครไม่เป็นระเบียบก็แสดงว่าเคยไปตกนรกมาแล้วนะข้อหามุสาวาท นะ ข้อสามก็คือปากเหม็น นะปากเหม็นมาก ด้วยอำนาจของบาปอกุศลที่เขาทำไว้มุสาวาทนะนี่หมายถึงว่าไปตกนรกมาแล้วนะไปใช้ กรรมในอบายภูมิมาแล้วนะได้มีบุญได้มาเกิดในมนุษย์ เป็นมนุษย์แล้วก็ให้ผล นะเรียกว่าในชีวิตประจำวันเรียกว่าประวัติการ นะ คนใดที่ว่า ปากเหม็นเนี่ยนี่แสดงว่ามุสาวาทโกหกเก่งในชาติอดีต นะไปตกนรกมาแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนที่ปากเหม็น นะจะใช้ยาสีฟันอะไรก็ไม่อยู่ ยาสีฟันที่ว่าราคาแพงๆก็ใช้บท แต่ มันไม่ได้เหม็นเพราะเรื่องของกายภาพเรื่องของร่างกาย แต่มันเหม็นเพราะว่าอำนาจของบาปอกุศลที่ทำไว้ มุสาวาทนั่นเองนะมุสาวาทนะ ข้อสี่ท่านบอกว่า ไอตัวร้อน ไอตัวร้อน นะเป็นคนที่เนื้อตัวร้อนเนาะ เราสังเกตได้ง่ายยังไม่ถึง เอาแค่ โดนจับได้หรือว่าใครคาดคั้นความจริงที่ อย่างสมมติว่าเราสมมติว่าเราโกหกอะไรสักอย่างเนี่ย มีคนมาคาดคั้นเรื่อง นะเรื่องที่เราพูดเนี่ย นะ เรารู้สึกเป็นไง นะ เรือตัวมันร้อนวูบวาบวูบวาบเลยเนาะ นะ มันถ้าโกหกแล้วมีใครมาคาดคั้นเรื่องที่เราโกหกเนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่าไอตัวร้อนยัง ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของ ชาติอดีตหรือว่าชาติที่จะเกิดมารับเวรรับกรรมแล้วมาเป็นมนุษย์หรอกนะเอาชาติปัจจุบันเนี่ยสังเกตได้ง่ายถ้า โกหกอะไรสักอย่างมีใครมาคาดคั้นหรือตำรวจ จับผู้ร้ายไปคาดคั้น นะเรื่องของสอบสวนเรื่องของ ทำธุรกิจขอไทยทำบาปทำอกุศลหรือว่าทำผิดกฎหมายเนี่ย สังเกตดูผู้ต้องหา บางคนนี่ นะออกอาการเลยเนาะนะด้วยความกลัวด้วยความวิตก กังวลด้วยความกลัวนะตัวร้อนตัวสั่น นะ บางคนเป็นอย่างนั้นนะพูดไม่ชัดเนี่ย พูดอ้ำอึ้งอ้ำอึ้ง นะโดนตำรวจสอบสวน <laughs> เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือตาไม่อยู่ในระดับปกติ นะ คนโกหกนี่สังเกตดูตาจะไม่เหมือนคนธรรมดา เขาบอกว่าคนเคล็ดลับตำรวจนะสอบสวนผู้ร้ายที่โกหกเก่งๆเนี่ยเขาจะดูที่ดวงตา ดวงตาของผู้ร้ายนะผู้ต้องหานั่นแหละ จ้องดวงตาดวงตาคนโกหกเนี่ยจะไม่เหมือนคนปกติ มัน จะมีอะไรสักอย่างที่เขาสังเกตได้นะ ตำรวจเขาเก่งนะ แค่มองตาสบตาเนี่ยตำรวจว่าไอ้เจ้านี้โกหกแน่ๆจ้องตามันแล้วตามันจะไม่เหมือนคนปกติ จะเรียกไงอ่ะตาลกแรกลกแรกกับตาจะมองนั่นมองนี่นี่คือไอ้ความที่เกิดขึ้นไม่เกิดจากจิตที่เป็นกังวลนั่นเอง จิตที่เป็นกังวลเพราะความกลัวกลัวเขาจะจับได้ตาก็เลยไม่อยู่เป็นปกติ จะสังเกตได้ง่ายเนี่ยโดยเฉพาะตำรวจสืบสวนนะเนาะสืบสวนผู้ร้ายเนี่ย ยกเว้นแต่พวกที่เก่งนะพวกเนี้ยโกหกเก่ง นะพวกนี้ก็มีนะ พวกนี้โกหกเก่งโกหกเป็นอาชีพเลย ตามันจะไม่เหมือนคนที่จะ เรียกว่าไงมันช่ำชองแล้วพวกนี้นะครับ นะช่ำชองแล้วมันโกหกเก่งแล้วตามันก็ไม่สามารถที่จับได้เลยไอ้พวกนี้ <laughs> มืออาชีพ <laughs> นะครับนี่ แล้วก็ต่อไปข้อต่อไปท่านบอกว่า กล่าววาจาด้วยปลายลิ้น นะพูดไม่ชัด นะไอตัวร้อน นะตาอยู่ระดับไม่ปกติ และก็พูด ด้วยปลายลิ้น ก็คือพูดไม่ชัดเนาะนะพูดก็อ้อมกระแอมพูดแบบติดติดขัดขัดเออเอออะอะอะไรกึกกึกงักอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคนโกหกจะมีลักษณะอย่างนี้นะ สังเกตนะถ้าเราคั้นความจริงเนี่ย นะคั้นความจริงแล้วก็ จ้องตาแล้วก็สังเกตพฤติกรรมของพวกโกหกเนี่ย นะ มันจะมีลักษณะอย่างนี้แหละครับนะ จะหาวิธีแก้ตัวนะการแก้ตัวของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนคือ มันเป็นลักษณะของคนอยากจะพ้นผิด นะอากัปกิริยาแสดงออกให้เห็นเลย นะครับท่านก็บอกว่า นะ กล่าววาจาด้วยปลายลิ้น <laughs> นะครับ อันนี้ ข้อที่7ท่านบอกว่าท่าทางไม่สงบ ขออภัยท่าทางไม่สง่าผ่าเผย คือไม่สง่าผ่าเผยก็เป็นอากัปกิริยาของ พวกที่ชอบโกหก นะ ไม่สง่าผ่าเผยหรอกนะ เพราะตัวเองมันไม่แม่นมันยังไงอ่ะไม่มั่นใจนะ คือทำผิดมาแล้วนี่มันมีความกังวลมีความวิตก อากัปกิริยายังไงมันก็ไม่สง่าผ่าเผยนะพวกนี้สังเกตได้ง่ายพวกโกหกเก่งนะ ชอบโกหกนะ ครับ นะข้อที่8ท่านบอกว่าจิตไม่เที่ยง นะ คลายวิตกกังวล จิตไม่เที่ยงคล้ายคนวิกลจริต นะ ก็สังเกตได้ง่ายก็เป็นลักษณะนั้นแหละครับคนที่โกหกเนี่ยจะมีอากัปกิริยานะ บุคลิกท่าทางกระวนกระวายกระสับกระส่าย นี่แสดงออกทาง อากัปกิริยา นะ จิตมันไม่สงบ จิตนั้นฟุ้งซ่านแน่นอน นะจิตนั้นวิตกกังวล นะกลัวเขาจะจับได้ นี่ครับอาการที่ท่านแสดงให้ เห็นนะครับนี่หลังจากที่ ได้รับ วิบากกรรมในอบายภูมิแล้วนะ นี่8ประการใน8อย่างนี่ ผลของการ ให้ผลหลังจากประวัติการคือจากเกิดนะจากเกิดคือในชีวิตประจำวันเรานี่แหละครับ นะครับ ก็ นำมาเล่าให้ฟังนะนำมาเผยแผ่ให้ฟังเพื่อเป็น บุญเป็นกุศลเป็นธรรมทานในเรื่องของ มุสาวาทนะครับ นะทีนี้เรามาดูเรื่องของอานิสงส์ถ้าเราเว้นจากมุสาวาทพูดแต่ความจริงเราจะมีอานิสงส์อย่างไร นะครับ นะข้อหนึ่งท่านบอกว่าเป็นผู้ที่มีอินทรีย์ผ่องใส อินทรีย์คือร่างกายหน้าตาผ่องใส นะครับผู้ที่พูดจริง นะพูดด้วยความสัตย์จริงนะไม่โกหกหลอกลวงนี่หน้าตาจะผ่องใส นะ เป็นผู้ที่มีอินทรีย์ผ่องใสนะท่านบอกงั้นนะ ข้อต่อไปท่านบอกว่า ความเป็นผู้ที่มีคำพูดปกติ คำพูดสละสลวยอ่อนหวาน นะครับแน่นอนคนที่ไม่โกหกคนที่พูดมีสัจจะก็จะมีลักษณะอย่างนี้แหละครับ นะครับ ข้อต่อไปท่านบอกว่านะความเป็นผู้ที่มีฟันเรียบเสมอนะ ทั้งขาวสะอาด นี่ ข้อต่อไปความเป็นผู้ที่ไม่อ้วนเกินไป คนที่พูดจริงมีสัจจะไม่โกหกหลอกลวง หุ่นดีนะ หุ่นดีไม่อ้วนเกินไป นะสะอาดสะอง นี่ นะ ข้อต่อไปถ้าบอกว่า เป็นผู้ที่ไม่ผอมเกินไป แสดงว่าหุ่นดี นะด้วยอำนาจของบุญกุศลที่เขาทำ ข้อที่ไม่มุสาวาทนะครับ นะข้อต่อไปท่านบอกว่าความเป็นผู้ที่ไม่ต่ำเกินไป อันนี้เรื่องของรูปนะเรื่องของ ร่างกายนะเรื่องของร่างกาย นะไม่เตี้ยมอต้อเหมือนมะขามข้อเดียวนะ ข้อต่อไปก็คือไม่เป็นผู้ที่สูงเกินไปไม่สูงโย่งเหมือนเสาโทรเลข นะเป็นผู้ที่มีสัดส่วนที่สมบูรณ์นะ ข้อต่อไปท่านบอกว่าความเป็นผู้ที่มี สัมผัสเป็นสุข มีความสุขนะครับ ผู้ที่ไม่เคยโกหกลวงใครมีความสุข ไม่มีทุกข์เพราะไม่สร้างบาปอกุศลแน่นอนครับตอนนี้เป็นความจริง นะ ความเป็นผู้มีกลิ่นปากหอมเหมือนกลิ่นดอกอุบล มีกลิ่นปากหอมเหมือนดอกอุบลดอกอุบลคือดอกอะไรดอกบัวเนาะ อุบลนี่แปลว่าดอกบัว นะผู้มีกลิ่นปากหอมนี่เป็นอำนาจของบุญกุศลที่เขา รักษาศีลไม่โกหกหลอกลวงนะครับนี่อำนาจ อานิสงส์ตรงนี้นะครับ ข้อต่อไป ความเป็นผู้ มีบริษัทเชื่อฟังตั้งอยู่ในโอวาท นะครับ ก็มีบริษัทก็หมายถึงลูกน้องนะครับนะมีบริวารที่อยู่ในโอวาทว่าเป็นคนมีสัจจะมีคุณธรรมมีวาจาสัจจะไม่โกหกหลอกลวงนะเป็นที่นับหน้าถือตาของลูกน้องนะเป็นธรรมดานะครับ ข้อต่อไปความเป็นผู้ที่มีวาจาที่เชื่อถือได้แน่นอนครับ พูดจริงพูดมีสัจจะไม่โกหกหลอกลวงใคร ก็เป็นผู้ที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไปคนที่อยู่ใกล้ชิด บริวารลูกน้องเพื่อนสนิทมิตรสหายนะหรือว่าเพื่อนกัลยาณมิตร หรือว่าญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง นะทุกคนนะครับที่อยู่ในรอบข้างอยู่รอบข้างที่ นะได้คบหานี่ ก็เป็นที่น่าเชื่อถือ นะเป็นที่น่าเชื่อถือเพราะว่าเป็นคนที่มีสัจจะพูดจริงทำจริงเป็นผู้ที่ไม่โกหกหลอกลวง เนี่ยด้วยอำนาจของคุณธรรมข้อนี้นะครับ ข้อต่อไปท่านบอกว่าความเป็นผู้มีลิ้น อ่อน มีลิ้นอ่อน นะ แล้วก็ แดง และ เหมือนกลีบดอกอุบล <laughs> อันนี้เป็นเรื่องของ กายภาพเรื่องของ ร่างกายนะครับนะผู้ที่มีลิ้นอ่อนเป็นผู้มีลิ้นที่แดง และก็บางเหมือนดอกอุบลอันนี้เป็นเรื่องของ กายภาพคือรูปธรรมที่เขาเป็นผู้ที่มี อสัจจะไม่โกหกหลอกลวงนะครับไม่โกหกหลอกลวง เนี่ยเป็นอานิสงส์ให้การรักษาศีลข้อมุสาวาทได้นะไม่ละเมิดศีลข้อมุสาวาท คือไม่ล่วงอกุศลกรรมบถ10ในข้อมุสาวาทอานิสงส์ก็จะดีอย่างนี้นะครับเนี่ยท่านกล่าวไว้นะครับ ท่านกล่าวไว้ทั้งหมด12นะ12อย่างด้วยกันนี่ก็นำมา ทั้งหมด13นะครับต่อไปก็มีความเป็นผู้มี เป็นผู้ที่ไม่หดหู่ข้อ13ไม่หดหู่14ก็คือความเป็นผู้ที่ไม่ฟุ้งซ่านมี14ข้อนะครับอานิสงส์ของการ ไม่ละเมิดมุสาวาท อานิสงส์ของการ ไม่กล่าวมุสาวาทนะไม่ล่วงอกุศลกรรมบถ10มีอานิสงส์ทั้งหมด14ข้อนะก็นำมา แจกแจงนำมาอธิบายนำมาให้เป็นธรรมทานนะกับเพื่อน สหธรรมิกนะเพื่อนกัลยาณมิตรธรรมนะ ท่านสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมนะในช่องนี้นะครับนะ อ่ะก็ได้อธิบายหรือว่าแจกแจงให้ฟังนะครับนะอันนี้ก็ขอตอบคำถามนะครับ นะสวัสดีครับนะเข้ามาทีหลังนะครับนะ ขอตอบคำถามที่เพื่อนกัลยาณมิตรหรือว่า สหธรรมิกะที่เขาถามคำถามนะครับนะขออนุญาตถาม ขออนุญาตตอบนะครับ มีคำถามอะไรไหมวันนี้ นะ ผมเจอลุง ผมเองครับลุง นอนเร็ววันนี้ อ๋อน้องเจ็ด นะ น้องเจ็ด วันนี้นอนเร็วเหรอลูก วันนี้ไม่ถามคำถามอะไรใช่ไหม